สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 24 มิถุนายน พระธรรม กิจการบทที่ 7 ข้อที่ 22 ถึง 43 ยังเป็นเรื่องราวที่สเตเฟนเป็นพยานและเล่าเรื่องราวจากพระคัมภีร์เดิมถึงโมเสสคนที่มีความรู้วิชาการด้านอียิปต์ทุกอย่าง แต่เขาก็ต้องหนีไปอยู่ในดินแดนห่างไกลถึง 40 ปีและทูตสวรรค์และพระเจ้าก็มาปรากฏกับเขาในพุ่มไม้ไฟ เพราะที่เขายืนอยู่ตรงพุ่มไม้ไฟนั้นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้าก็ทรงใช้โมเสสไปกู้นำคนอิสราเอลทั้งหมดให้กลับมาแม้ว่าเขาครั้งหนึ่งเคยถูกปฏิเสธเมื่อเขาช่วยคนอิสราเอลพระเจ้าเช่นเดียวกัน ปรารถนาที่จะให้คนบางคนไปตามพี่น้องที่หลงหายไปกลับคืนมาแม้ว่าเราจะเคยถูกปฏิเสธ ขอให้เราเป็นเช่นโมเสสที่จะนำคนอิสราเอลจะนำสายสัมพันธ์มารู้จักและอยู่ในทางของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ขอให้เราเป็นโมเสสให้กับผู้คนทุกๆคนที่เราได้เจอ นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ